อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ 10,000 Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคน Porly Review กับซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้ No Gain No Love รักนี้ไม่มีขาดทุน
ที่เขาจะแต่งงานนะคะ
ครั้งนี้แหละฉันจะเอาเงินใส่ซองคืนได้สวัสดิการแล้วก็เลื่อนขั้น ฉันต้องการเจ้าบ่าว
ออกไปเลยนะครับเป็นไรเนี่ย
ทำไม ไม่เอา
ไปเลย
ผมรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณมากเกินกว่าจะรู้สึกดีกับคุณได้นะครับ
นี่ เขินอายเหรอคุณสามีฮือ
ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ได้ตัวแม่ตัวมัมเจ้าหญิงแห่งวงการ rom-com อย่างชิมินอา จากผลงานที่ Porly Review ชอบอย่างมากอย่าง My Girlfriend is a Gumiho แฟนผมเป็นจิ้งจอกครับ ที่เรื่องนี้ค่ะก็มาประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องสุดหล่ออย่างคิมยองแด จากผลงานน่าดูหลายเรื่องอย่าง Shooting Star หรือว่าจะเป็นเรื่องคู่รักวิวาห์ต้องห้าม ที่แค่นักแสดงนำก็คอนเฟิร์มการันตีแล้วค่ะว่าสนุกฮาฟินจิกหมอนแน่นอน แถมยังคอนเฟิร์มความสนุกด้วยผู้กำกับจาก Strong Girl นัมซุน และผู้เขียนบทจาก Her Private Life โดยที่ตัวเรื่องนั้นก็บอกเล่าเรื่องราวของซนแฮยอง สาวนักคำนวณพนักงานบริษัทเพื่อการศึกษากุนบี บริษัทที่ให้ความสำคัญกับชีวิตคู่ ที่ถ้าใครแต่งงานนะคะ ก็จะได้รับวันหยุด ได้ผลประโยชน์พิเศษ การเลื่อนขั้นที่คนโสดอย่างนางเอกจะไม่ได้รับ เพราะว่าจู่ๆแฟนหนุ่มที่คบมาก็ไปแต่งงานกับคนอื่นซะอย่างนั้น แถมยังต้องใส่ซองให้อีกตั้งหลายตังค์ และด้วยทักษะการคำนวณบวกลบคูณหารของนางเอกค่ะ ก็พบว่าโสดอย่างตัวเองนั้นมีแต่เสียเงิน เสียเป็นแสนแฟนก็ยังไม่มีจะถอนทุนยังไงดีล่ะ
เขียนซองให้ 1 ล้านถึงคนที่3 แล้วมีประกันวันคลอดแล้วก็พอคลอดวันเกิดลูกก็จะมีเค้กมีวันหยุดแล้วก็
หรือว่าต้องแต่งงานกันนะ ที่ก็ประจวบกับบริษัทมีโปรเจกต์พิเศษ
แบบนี้คนไม่แต่งงานก็เสียเปรียบสิที่ทำงานเท่ากัน
ที่จะทำให้การเลื่อนขั้นเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วแบบติดจรวด
แต่คนแต่งงานแล้วกลับได้เต็มๆยิ่งกว่านั้น
ได้ทำงานขึ้นตรงกับท่านประธานบริษัทแต่ติดตรงที่ทุกคนในทีมผู้หญิงต้องไม่โสด
คนโสดทำงานเยอะกว่า เพราะคนแต่งงานได้วันหยุดมากกว่าคนที่ยังไม่แต่งงานยังไงล่ะ
งานนี้การตามล่าตามหาเจ้าบ่าวชั่วคราวก็ได้เกิดขึ้น
กวดของบริษัทเหรอ
เขาจะตั้งทีมเฉพาะกิจสังกัดประธานมาทำโปรเจกต์ที่ชนะ
เดทเพื่อนร่วมงานแต่งกับเพื่อนร่วมงานเรื่องพนันไม่จำเป็นหรอกฉันจะชนะการประกวดแล้วเลื่อนขั้นพรวดพราด
โดยที่หวยแบบล็อกมงค่ะก็ไปออกที่พนักงานพาร์ทไทม์ร้านสะดวกซื้อแถวบ้านสุดหล่อแบบเซอร์ๆอย่างคิมจีอุก พระเอกของเรานั่นเอง
หาอะไรอยู่เหรอครับ
ผู้ที่เป็นดั่งไม้เบื่อไม้เมา เจอกันทีไรมีแต่
เจ้าบ่าว
มะพร้าว
ทะเลาะทุกคน ตีกันเถียงกันตลอด
อ๋อ คุณหิวเหรอครับ
ว่ายังไงครับคุณลูกค้า
ไม่ใช่
แต่สุดท้ายค่ะ
สิ่งที่จำเป็นในงานแต่ง
พระเอกนั้นก็เลือกที่จะช่วยเป็นเจ้าบ่าวชั่วคราวให้กับนางเอก
ที่อยู่ข้างๆเจ้าสาว
อ๋อ
โดยที่นางเอกจะต้องรับเลี้ยงแมวเจ้าหนูน้อยให้
เป็นให้หน่อย
อะไร
และอีกเหตุผลหนึ่งนะทุกคนน่าจะเป็นเพราะตัวพระเอกเองค่ะ เคยได้รับการช่วยเหลือจากแม่นางเอก ที่แม่นางเอกนั้นมักจะรับเด็กอุปถัมภ์มาดูแลที่บ้าน แต่ตัวนางเอกเนี่ยไม่ชอบการที่แม่รับเด็กอุปถัมภ์มาเลี้ยงที่บ้านเลยนะ แล้วถ้านางเอกรู้ความจริงว่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนว่าพระเอกนั้นคือเด็กที่แม่เคยรับมาอุปถัมภ์ที่บ้านจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมความแตกแล้วจะเป็นยังไงต่อ ต้องตามดูกันต่อค่ะทุกคน แต่ที่แน่ๆการเริ่มต้นถอนทุนและการเลื่อนขั้นแบบติดจรวดของนางเอกได้เริ่มขึ้นแล้ว
ฉันจะชนะการประกวดแล้วเลื่อนขั้นพรวดพราด
พี่เขาจะแต่งงานนะคะ
ครั้งนี้แหละฉันจะเอาเงินใส่ซองคืนได้สวัสดิการแล้วก็เลื่อนขั้น ฉันต้องการเจ้าบ่าว
ออกไปเลยนะครับเป็นไรเนี่ย
ทำไม ไม่เอา
ผมรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณมากเกินกว่าจะรู้สึกดีกับคุณได้นะครับ
นี่ เขินอายเหรอคุณสามีฮือ
พร้อมกับเรื่องราวของความรักชั่วคราวที่เริ่มจะพัฒนาเป็นถาวรที่ใดๆก็คือเตรียมกรี๊ดเตรียมฟินจิกหมอนได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าพอพระเอกเริ่มที่จะจริงจังจริงใจก็คือมันฟินมากอะปกป้องดูแลใส่ใจอย่างดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการให้ช่วยเหลืออะไรคุณลูกค้าครับคุณลูกค้า ที่ก็ได้ตัวกระตุ้นอย่างแฟนเก่านางเอกค่ะที่ยิ่งพยายามจะจับผิดนางเอกเท่าไหร่นะก็เหมือนยิ่งเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้ใกล้ชิดสานสัมพันธ์กันมากเท่านั้นค่ะ คือพยายามจะจับผิดนางเอกมากเพราะว่าเพิ่งเลิกกับตัวเองแล้วก็แบบว่าไปเจอผู้บ่าวคนใหม่แล้วก็แต่งงานกันเลยมันชักจะดูมีอะไรแปลกๆอยู่นะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะคุณแฟนเก่ารวมด้วยแก๊งเพื่อนที่ปรึกษาอย่างคุณนักพากย์ผู้แสนพูดตรงผงผางกับความสัมพันธ์แบบเปิดคบคนนี้5วันอีกคน5วันตารางแน่นสุดๆค่ะ และน้องสาวนักเขียนนิยายออนไลน์ผู้โด่งดังอย่างนามจายอนหรือว่านามปากกายอนโบรา โดยที่นิยายเรทอาที่จายอนเขียนค่ะทุกคนกลับถูกโจมตีคอมเมนต์ด่ากลับมาอย่างแรงจากบกยูยอนประธานกุนบีหรือว่าประธานบริษัทที่นางเอกทำงานอยู่นั่นเองทุกคนที่นางเอกมันจะเรียกว่าบกยูยอนบกยูยอน ที่ก็ทำให้เกิดการฟ้องร้องกันขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นการสานสัมพันธ์รักท่ามกลางเรื่องราวดราม่า ที่ใดๆก็คือนิยายเรทอาที่จายอนเขียนนั้นชื่อเรื่องว่าเมนูแซ่บท่านประธานทุกคนชวนอ่านชวนดูมากเลยค่ะที่เพื่อนๆก็สามารถตามต่อได้ในตอนพิเศษที่กำลังจะปล่อยมานะคะอยากจะรู้จริงๆว่าแซ่บขนาดไหนรอดูรอชมแล้วค่ะและสุดท้ายแล้วนั้นคุณลูกค้าและเจ้าบ่าวชั่วคราวจะเกิดการจ้างงานจริงถาวรหรือไม่เรื่องการเป็นเด็กอุปถัมภ์ของพระเอกจะมีผลต่อความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า จายอนจะก้าวข้ามผ่านความรักต่างชนชั้นกับประธานบกยูยอนได้หรือเปล่า เมนูแซ่บท่านประธานจะเกิดขึ้นจริงไหม ตามต่อได้ใน No Gain No Love รักนี้ไม่มีขาดทุนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
ค้างเฉยๆเหรอ แล้วไม่เคยไปด้วยจุดประสงค์อื่นเลยเหรอ
ขอไปตามดูเมนูแซ่บท่านประธานต่อก่อนแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
แหม ทำเอาฉันรู้สึกผิดไปเลยอะ ในฐานะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์มาก่อน บางทีฉันควรจะ ช่วยสอนให้มือใหม่หรือเปล่านะ